แต่เวลาเรื่องของดุนยานี่พวกท่านทั้งหลายเนี่ย ฉลาดเหลือเกินฉลาดสุดๆฉลาดจริงๆแต่พอเรื่องของอาคิเราะห์แกล้งโง่มันอย่างนั้นแหละเรายังไม่กลับตัว เรายังไม่แสวงหาสิ่งที่เป็นความถูกต้อง ท่านก็โดนนะครับพี่น้องเพราะการสอบสวนนั้น ทีละคนใช่ไหม พี่น้องสอบสวนเนี่ยทีละคนใช่ไหมไม่ได้เอาอิหม่ามไปคนเดียวและรอดทั้งหมดลูกยะมาอะห์ อย่าเซ่อนะครับ ที่ผมพูดหนักนี่เพราะคนไม่มีพื้นฐานศาสนาจะเชื่ออย่างนั้นเลย และรับไหวไหม คนที่เป็นผู้รู้คนที่เป็นผู้นำ บางที่นี่ไปเอาอาจารย์อย่างสุดๆเลย ต้านซุนนะห์อย่างสุดๆเลยฟื้นฟูบิดอะห์อย่างสุดๆเลยมาพูดในมัสยิดเพื่อที่จะให้ลูกยะมาอะห์ได้ฟังถึง
สิ่งที่ไปเคารพสักการะบูชากราบไหว้ให้มันมีอำนาจอิทธิพลอิทธิฤทธิ์นอกเหนือจากอัลลอฮ์อันนั้นแหละเรียกว่าตอวูต คนที่ทำพิธีกรรมอย่างนี้ตัวอิหมัมใช่ไหมอิหมัมน่ะคือตอวูต บาบอใช่ไหมบาบอคือตอวูต
อัลลอฮ์
หรือบรรดาผู้รู้ครูบาอาจารย์คือตอวูตคือทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นคนไม่ว่าจะเป็นสิ่งของไม่ว่าจะเป็นอะไรถ้าเราเชื่อว่ามีอำนาจมีอิทธิฤทธิ์ที่จะให้คุณให้โทษได้
ครับ
ก็เท่ากับเราเอาสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นตอวูตแล้วอัลลอฮ์สั่งยังไงล่ะ ให้นบีมาประกาศยังไงล่ะทุกนบีมาประกาศเป็นสาระเดียวกันหมดเลยอันนี้อบูดุลลอฮะวะชตานิบุตตอวูตให้อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์แล้วให้ออกห่างจากตอวูตแต่เราเนี่ยกลับแปลงร่างเป็นตอวูตซะเอง เพราะงั้นพอไปเชื่อไปให้ความไว้วางใจให้เชื่อในอำนาจอิทธิฤทธิ์อะไรก็เท่ากับไปเอาไอ้สิ่งเหล่านี้เป็นตอวูตและเอามาทำชิริกต่ออัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์มีหุ้น มีเอี่ยวกับอัลลอฮ์ว่าอย่างนั้นเถอะแทนที่เราจะศรัทธาต่ออัลลอฮ์อย่างเดียวมอบหมายตะวักกันต่ออัลลอฮ์อย่างเดียวอาจจะปลูกบ้านขอดุอาต่ออัลลอฮ์บิสมิลลาห์ด้วยขึ้นต้นด้วยนามของอัลลอฮ์แทนที่เราจะเอาวิธีกรรมอย่างอิสลามกลับไปเอาวิธีกรรมของพราหมณ์และบรรดาพวกเหล่านี้พวกบรรดาอิหม่ามครูบาอาจารย์อะไรเนี่ยที่ไปทำพิธีกรรม
ครับ
คนเหล่านี้คือ อยู่ในสถานะตอวูตซึ่งเป็นการกระทำที่เป็นชิริกโดยตรง
ครับแล้วอย่างนี้ละหมาดตามซ้อมไหม อิหมัมบะละเนี่ย
ถามว่าละหมาดตามซอฮ์ไหม
อืม
ไม่ต้องไปถามว่าคนตามเนี่ยจะซอฮ์ไหมเขาละหมาดเองเนี่ยถามว่าเขาเหลืออะไร
เออ
ได้เวลาเนี่ย ลูกบ้านลูกยะมาอะห์
ครับ
เชิญไปทำพิธีเจิมรถผูกคอรถเชิญไปทำพิธีเสาเอกเสาโทคือตัวอิหม่ามเนี่ยตั้งตนเป็นตอวูตเนี่ย
อืม
เขาละหมาดเองเนี่ยเขาเหลืออะไรไม่ต้องถามหรอกว่าเขาไปนำคนอื่น
อืม
เขาน่ะเหลืออะไร ในขณะที่เขาทำพิธีกรรมอย่างเนี้ยเขาตั้งตนเป็นเต็มตีเสมอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเขาละหมาดเองเขาก็ไม่เหลือแล้ว